ระบบบริหารคุณภาพนะครับ โดยภาพรวมเมื่อเช้าก็คุณทัศน์ได้พูดไปแล้วนะครับ หลักๆ เดี๋ยวผมทวนอีกทีหนึ่งก็คือ ระบบบริหารคุณภาพท้ายสุดแล้วเราก็จะมี procedure นะครับก็คือ QP ซึ่งก็จะเป็นส่วนที่บอกว่า ในแต่ละบริหารของเราเนี่ยนะของ PPS เนี่ยมันก็จะมี3ส่วนนี้เหมือนกันนะครับนี้สำหรับช่วงเช้าอันนี้ต่อไปอีกประมาณสักชั่วโมงครึ่ง ก็จะเป็นเรื่องของระบบบริหารคุณภาพที่เป็น procedure ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของเราในช่วงก่อนการก่อสร้างนะครับ ก็จะมีหลักๆ ตอนนี้ก็จะมีอยู่ เดี๋ยวเราจะคุยกัน CQP นะครับ เราเรียกเป็น QP QP คือ Quality Procedure นะครับอันแรกก็จะเป็นเรื่องของการมอบหมายผู้รับผิดชอบโครงการและแผนคุณภาพโครงการนะครับ อันที่ 2 เป็นการสื่อสารภายในองค์กรนะครับ อันที่3นะครับเป็นการสื่อสารกับลูกค้านะครับ และคำร้องเรียนจากลูกค้าและที่ 4 เป็นเรื่องของการจัดประมูลงานก่อสร้างและการจบสัญญาก่อสร้าง ก็ 4 เรื่อง ดูนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ขอโทษนะครับเดี๋ยว ขอ คอมพิวเตอร์ ใช่ ที่ ในกล่องที่โทษนะครับ
ไอ้ตัวนี้มีไหม ไอ้ตัวนี้อยู่ที่ใคร
ก็ QP MGP 01นะครับ Quality Procedure P NGP คือ Management นะครับ
รีโมท
MKP
ตัวรีโมท
ผมบอกชื่อย่อก่อนก็แล้วกันนะครับ MKP ก็จะมาจาก Marketing นะครับ Center
เมื่อวานนี้ เหมือนกัน
PUR เป็นเรื่องของ Process นะฮะสัญลักษณ์มันจะบ่งบอกไว้อยู่นะครับว่าเป็นกิจกรรม
ใช่ ใช่ปะ
ที่เกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะครับ เป็นเรื่องของการมอบหมายผู้รับผิดชอบโครงการและแผนคุณภาพโครงการนะครับ สำหรับ QP นี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ การมอบหมายเนี่ยก็เป็นวัตถุประสงค์ของ QP นี้ก็คือเป็นเรื่องของการ มอบหมายให้ เมื่อเราได้รับโครงการนะครับได้รับโครงการได้รับการอนุมัติ นะครับแล้วก็ตกลงว่าจ้างจาก ลูกค้านะครับ ก็คือเจ้าของโครงการต่างๆนะครับ สิ่งที่จะต้องดำเนินการส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการมอบหมายผู้รับผิดชอบโครงการนั้น นั่นก็คือจาก Project Director นะครับ ได้รับมอบหมายจาก MD ลงมาเพื่อเข้าไปดำเนินการโครงการนะครับ แล้วก็เริ่มจัดทำแผนคุณภาพโครงการนะครับ อันนี้จะเป็นกระบวนการ ที่อยู่ใน QPD ทั้งหมดนะครับ เมื่อผู้จัดการโครงการได้ ผู้อำนวยการโครงการหรือ PD ได้รับมอบหมายแล้วก็จะส่งต่อไปยัง PM นะครับ แล้วก็ลงไปถึงระดับปฏิบัติการนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนของมันอยู่นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการทำแผนว่าเมื่อเราได้รับ มอบหมายแล้วเราเข้าไปในโครงการเนี่ยเราจะต้องมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราจะต้องปฏิบัตินะครับ ในโครงการนั้นนะจนสิ้นสุดโครงการ อันนี้จะระบุอยู่ในแผนคุณภาพโครงการที่เราจะต้องทำนะครับ นี้กระบวนการในเรื่องของ procedure ในเรื่องของการมอบหมายเนี่ยนะครับ ถ้าดูตามฉากนะครับ ฉากนี้เนี่ยให้ดูข้างบนนะครับ ช่องบนเนี่ยจะเป็นความรับผิดชอบ หรือว่าเป็นสิ่งที่เป็นบุคคลที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องนั้นๆนะครับ ถ้าเกิดสี่เหลี่ยมตรงช่องไหนก็หมายถึงว่า ช่องนั้นเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ บุคคลนั้นเป็นผู้รับผิดชอบ สำหรับกระบวนการอันนี้นะขั้นแรกก็คือหลังจากที่ได้ตกลงว่าจ้างแล้วจากผู้ว่าจ้างนะครับ คือ owner เนี่ย MD ถ้าของเราตอนนี้ก็คงเป็นคุณทัศน์นะครับ ก็จะมอบหมายนะครับ แล้วก็คัดเลือกผู้รับผิดชอบโครงการ แล้วก็ทำเป็นหนังสือแจ้งไปยังผู้รับผิดชอบโครงการ นั่นหมายถึง PD นะครับ ก็จะอนุมัติลงมานะครับ เมื่อ MD แต่งตั้ง PD แล้วเนี่ยนะครับ PD ก็จะทำหน้าที่ดูช่องนี้นะครับทำหน้าที่ในส่วนของการจัดทำแผนคุณภาพโครงการนะครับ แล้วก็รับนโยบายมาจาก MD นะครับ เพื่อที่จะดำเนินการโครงการนั้น เพราะแต่ละโครงการจะมีเป้าหมายไม่เหมือนกันนะครับ ก็รับนโยบายมาเป็นแต่ละโครงการไป นะครับ แล้วก็จัดทำแผนคุณภาพโครงการ วิธีการจัดทำแผนคุณภาพโครงการมันก็จะมีเขาเรียกว่า work instruction นะครับ จะอยู่ใน WINGP 01เนี่ยจะเป็น work instruction สำหรับการจัดทำแผน เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าไอ้ work instruction ของเรื่องวิธีการทำแผนคุณภาพโครงการเนี่ยมันทำอย่างไรประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูเอาภาพรวมขั้นตอนในการปฏิบัติก่อนนะครับ เมื่อ ทำแผนคุณภาพโครงการเสร็จแล้วนะครับ เราจะผ่านไปที่ PD เนี่ยจะผ่านไปที่ MR นะครับ MR นี่ก็คือ ผู้จัดการ ระบบคุณภาพนะครับ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะครับ แต่เดิมเนี่ยเป็นคุณทัศน์อยู่ ปัจจุบันก็ยังเป็นคุณทัศน์อยู่ นะครับ ไม่นั้นก็อนุมัติเองเซ็นเองนะครับ เมื่อจะทำ ทบทวนแผนคุณภาพโครงการแล้ว ถ้าโอเคก็ MD ก็อนุมัติเสร็จแล้วก็จะเป็นการ ส่งกลับไปที่ PD นะครับเพื่อที่จะส่งต่อไปให้ที่
บอกว่าเป็นลูกทีม
PM แล้วก็ลงไปที่หน่วยงาน
ส่วนใหญ่หัวหน้า
ซึ่งมันก็จะมีรูปแบบของการถ่ายทอดคำสั่งลงไปตามลำดับขั้นนะครับ
ส่วนใหญ่ก็คือหัวหน้าทีมไม่มี
เดี๋ยวมันจะมีแบบฟอร์มเฉพาะนะครับ
คน รู้
แล้วเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละอันนะครับ
มัน
ก็จะมี 2 อันนะครับ อันนี้เป็นบันทึกคุณภาพนะครับ บันทึกคุณภาพคือเอกสารระบบคุณภาพที่ third party นะครับ เป็น external audit นะครับ ก็คือผู้รับรองระบบคุณภาพจะเป็นคนเข้ามาตรวจนะครับ ตอนที่ทุกๆ 6 เดือนที่คุณทัศน์ว่านะครับ
คนที่เป็นทีม
ก็จะเข้ามาตรวจ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเรียกหาเอกสารพวกนี้แหละครับ
ไม่ได้
ที่เป็นบันทึกคุณภาพเพื่อดูว่าเราได้ทำตามระบบหรือเปล่า
เลยไปเซิร์ฟ
ตามระบบตามขั้นตอนและมีบันทึก record อยู่หรือเปล่า นะครับ พวกนี้ก็จะต้องจัดเตรียมให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีสำหรับ QP นี้ก็จะมี 2 อันก็คือหนังสือมอบหมายนะ FRNGT 01-01 FR นี่ก็คือแบบฟอร์ม นะครับ ที่จะใช้สำหรับเรื่องนั้นๆนะครับ แล้วก็แบบฟอร์ม NGT 01/02 เป็นเรื่องการขออนุมัติแผนคุณภาพโครงการ นี้แผนคุณภาพโครงการเนี่ยหลักๆก็คือว่าเป็นเอกสารที่จัดทำขึ้นตั้งแต่เริ่มโครงการเพื่อแสดงแนวทางในการดำเนินงานทั้งหมดนะครับ ของโครงการนะครับตามตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ โดยมีกำหนดเป้าหมายนะครับ นโยบายแล้วก็หน้าที่รับผิดชอบของแต่ละบุคคลที่อยู่ในไซต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น PD เอง Project Manager เองนะครับ Engineer นะครับ ช่างเทคนิคหรือแม้กระทั่งเลขาก็มีบทบาทหน้าที่อยู่ที่กำหนดไว้ในแผนคุณภาพโครงการนะครับสำหรับแผนคุณภาพโครงการนะครับ ก็จะมีรายละเอียดก็จะมีอยู่ประมาณสัก 7-8 อย่างนะครับ ที่จะบรรจุอยู่ไว้ในแผนนะครับ อันที่ 1 ก็จะเป็นเรื่องของสถานะของเอกสารของแผนคุณภาพโครงการ ซึ่งมันอาจจะต้องมีการปรับปรุงหรืออัปเดตเรื่อยๆนะครับ ให้ตามกับลักษณะของงานณปัจจุบันณจุดที่เราอยู่นั้นๆนะครับไม่ใช่ว่าเราทำเสร็จแล้วครั้งแรกแล้วเราก็หยุดเลย แล้วเราก็ไม่ได้หันกลับไปดูมันอีกเลย ไม่งั้นมันจะไม่เกิด plan do check action นะครับ ตามที่ได้ว่าไว้เมื่อตอนเช้านะครับ แผนทำแล้วนำไปปฏิบัติแล้วนะครับ ก็กลับมานะครับ กลับมาถามว่ากลับมาก็กลับมาประเมินแผนนะครับ ก็กลับมาประเมินแผนตรงนี้ว่าบรรลุตามเป้าหมายหรือเปล่า ถ้าไม่บรรลุตามเป้าหมายก็จะต้องมีการปรับนะครับ ปรับอย่างไรก็เดี๋ยวก็ไปดูว่า
ก็จะมาอาทิตย์นี้ไม่ได้ไปแต่อาทิตย์หน้าที่บอกว่าวันศุกร์หน้า
เป็นอย่างไรได้ตามเป้าหรือเปล่าถ้า ยังไม่ได้ตามเป้าก็ต้องปรับ
เออ
นะครับ
ที่
อันที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลโครงการ อันนี้เป็นรายละเอียดทั่วๆไปนะครับ เป็นรายละเอียดของโครงการและขอบเขตการให้บริการนะครับ แต่ละโครงการเนี่ยเราเข้าไปทำ
อันนั้นจริงจริง
ขอบเขตการบริการอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บางโครงการอาจจะบอกว่าเราควบคุมงาน
ที่สมัยนั้น มาได้ไม่มา
interior ด้วยนะครับ บางโครงการอาจจะบอกว่าเราไม่ควบคุมงาน interior นะครับ
เจ็ดนะ เจ็ด
หรือบางโครงการอย่างที่เป็นคอนโด บางโครงการอาจจะบอกว่า เอ๊ะ เราต้องส่งมอบห้องให้กับลูกค้าด้วย บางโครงการอาจจะบอกส่งมอบให้กับเจ้าของโครงการ นะ เหล่านี้สิ่งเหล่านี้มันจะถูกกำหนดไว้อยู่ในแผนนะครับ ในช่วงเนื่องจากว่าเราอาจจะถ้าเราไม่ได้เห็นสัญญาระหว่าง PPS กับเจ้าของโครงการ เราก็สามารถที่จะดูจากแผนคุณภาพโครงการนี้ได้นะครับ ว่าเรารับผิดชอบขอบเขตงานแค่ไหนในการปฏิบัติงานในหน่วยงานนั้น นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราเห็นว่าขอบเขตงานไหน มันอยู่ในนี้ว่าไม่รวมแล้วเราไม่ทำนะครับ ก็อันนั้นเป็นเรื่องบริหารจัดการเดี๋ยวคงว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อันที่4นะครับก็จะเป็นเป้าหมายและนโยบายของโครงการนั้นนะครับ เป้าหมายและโครง อันที่5เป็นผังองค์กรและโครงสร้างการบริหาร อันนี้ก็เข้าใจว่าคงเป็นเรื่องของ organization เข้าใจว่าทุกคนคงพอจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วมั้งว่ามีลำดับขั้นตอนในการบริหารจัดการอย่างไรนะครับ อันนี้ภาพรวมๆนะครับ แผนบริหารโครงการนะครับ 37 QP 15 WI เนี่ย 37 QP คือจำนวน Quality Procedure ทั้งหมดนะครับที่เรามีอยู่ของบริษัทนะครับ แล้วก็ 15 WI ก็จะเป็น 15 Work Instruction นะครับ เป็นทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งแต่ละโครงการเนี่ยก็อาจจะถูกหยิบยกมาใช้ไม่ครบนะครับ ไม่ครบแล้วแต่ว่าโครงการไหนจะใช้จำนวนมากน้อยเท่าไหร่นะครับ บางโครงการอาจจะมี Special QP นะครับ Special QP หมายถึงว่ามีขั้นตอนที่ปฏิบัติงานเฉพาะนะครับ ปฏิบัติงานเฉพาะไม่เหมือนกับ มาตรฐานที่ไม่เหมือนกับ QP ที่เรากำหนดไว้นะครับ ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้ว่าบางโครงการอาจจะมียกตัวอย่างเช่น การ อนุมัติเงินงวดนะครับ การเบิกจ่าย payment บางทีอาจจะบางโครงการอาจจะมี QS ซึ่งเป็นบริษัทนอกๆเข้ามาทำแทน เพราะฉะนั้น procedure ที่กำหนดไว้ ในมาตรฐานของเราเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถใช้ปฏิบัติได้ เพราะฉะนั้นในกระบวนการขั้นตอนนี้มันก็จะมีการคิดขึ้นมานะครับ คิดขึ้นมาว่าขั้นตอนในการทำงานถ้ามี QS มาเราจะต้องทำอย่างไรนะครับ ก็เขียนเป็น procedure ขึ้นมาพิเศษต่างหากนะครับ มันก็จะถูกบรรจุไว้ในนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปปฏิบัติงานนะครับ บางทีเราอาจจะคิดว่าเอ้ยเคยทำ site นั้นมาแบบนั้นนะครับ เคยทำ site นี้มาแบบนี้ พอมาอยู่อีกโครงการหนึ่งอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับฉะนั้นเราก็กลับไปอ่านตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าเอ้ยที่โครงการนี้มีอะไรพิเศษที่มัน ไม่เหมือนกับโครงการอื่นบ้างหรือเปล่านะครับ เราจะได้ปฏิบัติตรงแผนฉะนั้นแผนอันนี้มันถูกกำหนดมาแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ก็เข้าไปดูเราก็จะรู้ว่ามันต้องทำเรื่องนี้อย่างไรนะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการประเมินนะครับ ผลการบริหารโครงการนะครับ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นเรื่องของการประเมินว่าแผนที่ได้วางไว้ในแผนคุณภาพโครงการเนี่ยมันเป็นไปตามเป้าหรือเปล่านะครับ แล้วก็มี การประเมินทุกๆอาจจะ 3 เดือนนะครับ ทุกๆ 3 เดือนก็ PM เขาก็จะประเมินนะครับในแผนว่ายังได้ตามแผนหรือเปล่า ได้ตามเป้าหมายหรือเปล่านะครับ ส่วนอื่นๆก็ที่บรรจุไว้ในแผนคุณภาพโครงการก็เป็นพวกรายชื่อบุคลากรที่ปฏิบัติงานนะครับอันนี้ก็เป็นทั่วไป นี่คือรวมๆทั้งหมดเนี่ยนะครับถ้าจะดูรายละเอียดจริงๆเนี่ยไปดูใน WIMGT 01 นะครับก็ไปดาวน์โหลดดูนะครับมันเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว นะครับสิ่งที่สำคัญที่ผมจะเน้นคงมีไม่กี่เรื่องสำหรับ QP นี้นะครับอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของ นโยบายคุณภาพนะครับนโยบายคุณภาพเนี่ยจริงๆแล้วเป็น QM นะครับอยู่ใน QM อันนี้ไม่ใช่นโยบายคุณภาพและเป้าหมายของโครงการนะครับถ้ามองเนี่ยมองภาพเป็นสองภาพนะครับ นโยบายและเป้าหมายของระบบคุณภาพนะครับกับนโยบายและเป้าหมายของโครงการนะครับส่วนที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยเป็นนโยบายและเป้าหมายของระบบคุณภาพของบริษัท นะครับ เราก็คงจะ คุ้นกันอยู่แล้วนะครับมุ่งมั่นสร้างสรรค์พัฒนาควบคุมต้นทุนราคาคุณภาพและเวลารักษามาตรฐาน ก็จำไว้มั่งไหมนะครับเพราะว่าเดี๋ยว third party มาถามแล้วตอบไม่ได้เดี๋ยวจะโดนค้าน นะครับ เป้าหมายหลักของระบบคุณภาพคือปราศจากการร้องเรียนจากลูกค้านะครับและเรื่องของค่าเฉลี่ยของผลการประเมินจากลูกค้า ทุกโครงการต้องไม่ต่ำกว่า 7 นะครับอันนี้เราก็จะมี procedure เหมือนกันส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการประเมินที่เมื่อเดี๋ยวเราคงได้คุยกันนะครับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราทำงานแล้วเราทำยังไงก็ได้นะครับเราก็เหมือนเข้าไปร่วมกิจกรรมอยู่ตรงนั้นก็มีคนเขาดูเราอยู่นะครับมีคนเขาดูก็คือเจ้าของนะครับซึ่งเป้าหมายของเราคือ ความพึงพอใจของลูกค้านะครับ